เราขันเสร็จปุ๊บเราต้องตั้งปอนนะเพราะอันนี้คันนี้เปลี่ยนลูกหมาก4อย่างเราจะตั้งปอนเบอร์14ลูกหมากนะ
ชัดแล้ว หนึ่งสองสามเอาถ่ายแล้วนี่หว่า
ทุกคนคือว่าเราขันเสร็จแล้วเราต้องตั้งปอนนะผมทุกคนดู ดูซิมันเข้าไม่ได้เหรอ นี่เราต้องตั้งปอนนะ ลูกหมาก3อย่างเราก็ต้องตั้งปอนนะทุกคน อ๋อเดี๋ยวเราไปตั้ง <laughs> สวิตช์เดินถอยเดินถอย <laughs> มันตั้งไม่ได้ลืม นี่ทุกคนเห็นป่ะ เนี่ยเราสมมุติว่าเราขันเสร็จปุ๊บเราต้องตั้งปอนนะเพราะอันนี้คันนี้เปลี่ยนลูกหมาก4อย่างนะข้างหน้า3ข้างหลัง2นะผมเฮ้ยไม่ใช่ข้างหลัง1อันนี้ได้ตั้งไปบางส่วนแล้วแต่ลูกหมากปีกนกลูกหมากไฟแหลกลูกหมากกันโคลงครับผมทุกคนลูกหมาก2อย่างแต่ทำเครื่องไอ้ยางลำโพงยังไม่ได้เปลี่ยนนะผม ยังไงฝากกดไลค์กดตามเราไปด้วยครับ อันนี้เราจะตั้งปอนเบอร์14ลูกหมากนะลูกหมากกันโคลงหลังนะทุกคนดูนะ นี่เราตั้งเสร็จปุ๊บ อะไรเงี้ยเราตั้งก่อนสองข้าง จับให้แน่น เอาระดับมาตรฐานปอนก็เข้ามาด้วยนะ นี่ วันนี้เรามาให้ความรู้เรื่องรถนะครับผมทุกคน ให้ความรู้เรื่องรถนะ ฝากกดไลค์กดตามเราด้วยครับผม